ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงโมเดลการขายของออนไลน์ที่คอร์สนี้จะโฟกัสนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับก็มีการขายของออนไลน์หลายต่อหลายวิธีนะครับ บางคนก็เลือกการหาสินค้ามาขายแบบ dropshipping นะครับ หรือบางคนเนี่ยก็เลือกที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายครีมหรืออาหารเสริม ซึ่งวิธีการหาลูกค้าเนี่ยก็มีหลายต่อหลายวิธีต่างกันออกไปเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ขายบนโซเชียลมีเดียนะครับ เปิดร้านค้าบน Marketplace นะครับ เช่น Shopee หรือ Lazada นะครับ ซึ่งแต่ละวิธีเนี่ยก็มีข้อดีและข้อเสียที่ต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายภาพรวมโมเดลที่ตัวของผมนะครับและนักเรียนใช้อยู่ในปัจจุบัน ซึ่งนี่ก็เป็นโมเดลนะครับที่ถูกพิสูจน์มาแล้วว่าสามารถสร้างยอดขายจากศูนย์ถึงล้านได้ง่ายและเร็วที่สุดนะครับ โดยโมเดลการขายในคอร์สนี้นะครับเราจะโฟกัสการนำเข้าสินค้าที่น่าสนใจจากประเทศจีนนะครับและนำมาสต็อกขายในไทยนะครับ ซึ่งเราจะขายสินค้าที่แปลกใหม่นะครับที่แทบจะไม่มีคู่แข่งคนไหนเนี่ยขายอยู่เลยในประเทศไทยนะครับ หรือพูดง่ายๆนะครับ ก็คือคุณจะต้องเป็นผู้ที่นำเข้าสินค้าที่น่าสนใจที่แปลกใหม่นะครับ เข้ามาขายเป็นคนแรกในตลาดนะครับ โดยสินค้านะครับจะต้องตอบโจทย์ลูกค้าวงกว้างได้นะครับ ไม่ใช่ว่าสินค้าที่เราหามานะครับจะมีกลุ่มลูกค้าอยู่แค่ไม่กี่ร้อยไม่กี่พันคนนะครับ เราต้องหาสินค้าที่ลูกค้าหลายต่อหลายล้านคนเนี่ยมีความสนใจนะครับและสามารถซื้อได้นะครับ ซึ่งในคอร์สนี้นะครับผมก็จะสอนวิธีการหาสินค้าขายดีขั้น Advanced เลยนะครับแบบเจาะลึกหลายต่อหลายสิบวิธีนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนสังเกตนะครับจากที่ผมพูดมาเนี่ย ผมจะหลีกเลี่ยงการขายสินค้าประเภทแฟชั่นนะครับอย่างเช่นเสื้อยืดชุดนอนนะครับหรือสินค้าประเภทครีมหรืออาหารเสริมนะครับ เพราะสินค้าประเภทนี้นะครับเป็นสินค้าที่มีผู้ขายมากมายอยู่หลายต่อหลายพันคนแล้วในไทยนะครับ ซึ่งผมถือว่าสินค้าประเภทนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่มีการแข่งขันสูงเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งคนที่เคยอยู่ในกลุ่มตลาดนี้เนี่ยก็จะรู้เป็นอย่างดีนะครับว่าการแข่งขันเนี่ยสูงมากขนาดไหนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจากการที่ผมทดสอบมาในอดีตทั้งหมดนะครับ เราจะโฟกัสการหาสินค้าใหม่ๆจากจีนนะครับเข้ามาสต็อกและขายเป็นคนแรกในเมืองไทยนะครับ ซึ่งทำให้คุณนะครับไม่มีคู่แข่งและลูกค้าเนี่ยก็สามารถเลือกซื้อจากร้านคุณได้เพียงแค่ที่เดียวนะครับทำให้ทุกคนนะครับสามารถขายได้ง่ายนะครับ และคุณเนี่ยก็สามารถตั้งราคาขายที่สูงได้นะครับ อย่างเช่นสินค้าตัวนี้นะครับ เป็นครีมซ่อมฝาผนังนะครับ ถ้าผนังบ้านของคุณมีรอยร้าวเนี่ยก็สามารถใช้ครีมตัวนี้นะครับปิดรอยได้ภายในไม่กี่วินาทีนะครับ ซึ่งสินค้าตัวนี้นะครับก็ทำยอดขายไปได้หลายล้านบาท และขายไปได้หลายหมื่นชิ้นนะครับ ซึ่งต้นทุนนำเข้าสินค้าตัวนี้นะครับ ถ้าทุกคนมาดูตรงทางด้านขวาเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าอยู่ที่ประมาณหนึ่งดอลลาร์นะครับ ซึ่งถ้ารวมค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ บาทต่อชิ้นเพียงเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งตอนเริ่มต้นเนี่ยทุกคนนะครับก็สามารถนำเข้าสินค้ามาสต็อกขายนะครับไม่กี่สิบชิ้นก็ได้นะครับและหลังจากที่ทำยอดขายได้แล้วเนี่ยก็ค่อยๆเพิ่มจำนวนสต็อกขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งเมื่อทุกคนฟังมาถึงตอนนี้นะครับผมมั่นใจว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมีความกังวลนะครับว่าถ้านำเข้าสินค้ามาแล้วเนี่ยกังวลว่าจะขายไม่ได้ใช่ไหมครับหรือกลัวว่าสินค้าจะค้างสต็อกนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับเพราะว่าในคอร์สนี้เนี่ยผมจะสอนวิธีการตรวจสอบความต้องการของตลาดนะครับและผมจะสอนวิธีการเช็คนะครับว่าสินค้าเนี่ยจะทำยอดขายได้จริงหรือไม่นะครับก่อนที่พวกเราเนี่ยจะเริ่มต้นนำเข้าสินค้ามานะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมมีสอนไปทีละ step by step อยู่แล้วนะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมต้องการมาพูดถึงโมเดลคร่าวๆก่อนนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นภาพนะครับว่ากำไรของธุรกิจเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับเราจะโฟกัสขายสินค้าประเภทไหนและหาลูกค้ายังไงนะครับ เมื่อนำเข้าสินค้ามาได้แล้ว หลังจากนั้นนะครับวิธีการหาลูกค้าของเราก็คือการยิงโฆษณานะครับหรือเป็นการโชว์โฆษณาสินค้าของเรานะครับให้กับลูกค้าบน Facebook หรือบน TikTok นะครับซึ่งสาเหตุที่เราจะใช้วิธีนี้นะครับก็เป็นเพราะด้วยวิธีนี้เนี่ยพวกเรานะครับสามารถสร้างยอดขายได้เร็วนะครับซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยมาเทียบกับการขายบน Shopee หรือ Lazada นะครับคุณก็จะต้องลุ้นหรือรอความหวังนะครับว่าลูกค้าเนี่ยจะค้นหาชื่อสินค้าของคุณนะครับหรือเข้ามาซื้อสินค้าของคุณเมื่อไหร่นะครับในหนึ่งวันนะครับอาจมีคนเห็นสินค้าที่คุณขายเนี่ยไม่กี่สิบคนนะครับแต่ถ้าเรายิงโฆษณาขายบน Facebook หรือ TikTok นะครับคุณสามารถจ่ายเงินให้กับระบบนะครับเพื่อส่งโฆษณาไปหาลูกค้านะครับที่น่าจะสนใจซื้อสินค้าของคุณได้นะครับสมมุตินะครับว่าคุณจ่ายเงินให้ Facebook หนึ่งพัน บาทนะครับระบบ Facebook นะครับก็จะส่งโฆษณาของคุณไปหาลูกค้าได้หลายหมื่นคนเลยนะครับจากงบโฆษณาเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งมากไปกว่านั้นนะครับพวกเราก็ยังสามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายได้นะครับว่าจะให้โฆษณาเนี่ยส่งไปหาลูกค้าเพศไหนนะครับอายุเท่าไหร่และมีความสนใจเรื่องอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่ก็คือประโยชน์ของการขายบน Facebook หรือ TikTok นะครับเพราะว่าคุณเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีผู้ติดตามนะครับหรือร้านค้าของคุณเนี่ยไม่ต้องโด่งดังมาก่อนนะครับเพียงแค่เราจ่ายเงินให้ระบบไปนะครับอาจจะเริ่มต้นนะครับวันละไม่กี่ร้อยบาทนะครับและถ้าเริ่มขายได้เนี่ยก็เพิ่มงบประมาณนะครับเป็นวันละหลายพันหลายหมื่นบาทนะครับซึ่งถ้าคุณใส่งบประมาณเข้าไปเยอะนะครับคนที่เห็นโฆษณาเนี่ยก็จะมากขึ้นเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างโฆษณาสินค้าครีมซ่อมผนังบน Facebook นะครับซึ่งพวกเรานะครับก็จะส่งโฆษณาหน้าตาแบบนี้เนี่ยไปบน Facebook ของลูกค้านะครับก็จะมีวิดีโอนะครับที่อธิบายประโยชน์ของสินค้าได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มีคำอธิบายสินค้าและโปรโมชั่น เห็นไหมครับอันนี้ก็เขียนไว้ว่าซ่อมรอยแตกร้าวตามผนังบ้านข้างฝาร่องกระเบื้องนะครับกันน้ำสามารถทาสีทับได้นะครับ บริการเก็บเงินปลายทางจัดส่งฟรีจากเดิม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ซึ่งโฆษณานี้นะครับก็จัดเป็นโปรโมชั่น หนึ่งแถมหนึ่ง ซึ่งถ้าทุกคนจำได้นะครับ ต้นทุนการนำเข้าสินค้าตัวนี้เนี่ยต่อชิ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ บาทเพียงเท่านั้นเองนะครับ แต่หลังจากที่เราจัดโปรโมชั่นนะครับและขายสินค้าแปลกใหม่ที่สามารถแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้จริงนะครับ คุณก็สามารถเพิ่มมูลค่าของสินค้านะครับ และขายได้ราคาถึง ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสินค้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีกำไรที่สูงมากนะครับ ซึ่งหลังจากที่ลูกค้านะครับได้เห็นโฆษณาและสนใจสั่งซื้อนะครับ ลูกค้าเนี่ยก็จะสามารถมากดที่ปุ่ม Shop Now ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งเมื่อลูกค้ากดแล้วเนี่ยก็จะเข้ามาเจอเว็บไซต์หน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งศัพท์การขายของออนไลน์นะครับ เราจะเรียกสิ่งนี้ว่า Sale Page หรือเว็บไซต์ปิดการขายนะครับ ลูกค้าเนี่ยก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ดูรูปภาพ ดูราคาโปรโมชั่นนะครับ และหลังจากที่ลูกค้าอ่านรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ลูกค้านะครับก็สามารถกดสั่งซื้อได้ทันทีผ่านเว็บไซต์นะครับ หรือสามารถกดปุ่มติดต่อสอบถามเพิ่มเติมผ่านทางแชท Facebook ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งเมื่อลูกค้ากดที่ปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับ ลูกค้าก็จะเข้ามาในเว็บไซต์หน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ยก็สามารถกรอกชื่อเบอร์โทรที่อยู่ในการจัดส่งนะครับ แล้วก็สามารถทำการสั่งซื้อสินค้าได้ด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งการขายผ่านเว็บไซต์หรือ sale page นะครับ ก็จะทำให้คุณสามารถสร้างยอดขายได้โดยอัตโนมัตินะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาคุยกับลูกค้าแม้แต่เพียงนิดเดียวนะครับ ซึ่งหลังจากที่ลูกค้านะครับกรอกรายละเอียดการจัดส่งนะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณก็สามารถนำข้อมูลชื่อที่อยู่ตรงนี้นะครับ ไปทำการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าได้นะครับ คุณสามารถใช้บริการขนส่งที่สะดวกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Flash Courier Express นะครับ หรือขนส่งเจ้าอื่นๆนะครับ ซึ่งเราก็จะทำการจัดส่งแบบ Cash on Delivery นะครับ หรือเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับ เพราะด้วยวิธีนี้นะครับ ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกปลอดภัยนะครับ และรู้สึกว่าไร้ความเสี่ยงนะครับ ในการสั่งซื้อสินค้าจากร้านของพวกเรานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สรุปโมเดลการขายคร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะนำเข้าสินค้าที่น่าสนใจจากจีนนะครับ มาสต็อกขายในไทยเป็นคนแรกๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการยิงโฆษณาบน Facebook และ TikTok นะครับ โดยเรานะครับก็จะส่งโฆษณาเนี่ยไปหากลุ่มเป้าหมายนะครับ ตามเพศ อายุ ความสนใจนะครับ ที่น่าจะมีโอกาสสั่งซื้อสินค้าจากเรามากที่สุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อลูกค้าเห็นโฆษณาและสนใจ ก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อผ่าน sale page ของเราได้โดยอัตโนมัตินะครับ เพียงแค่ลูกค้าเนี่ยกรอกชื่อที่อยู่นะครับ ในช่องใส่ข้อมูลที่เราทำไว้ให้นะครับ ซึ่งเมื่อลูกค้านะครับกดสั่งซื้อเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะทำการส่งสินค้านะครับให้กับลูกค้าด้วยบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ซึ่งเมื่อสินค้านะครับไปถึงบ้านของลูกค้า และลูกค้านะครับทำการจ่ายเงินเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราก็จะนำเงินและกำไรที่ได้นะครับ กลับมาสต็อกสินค้านะครับ แล้วก็เพิ่มงบประมาณในการโฆษณานะครับ ซึ่งสินค้าที่ดีเพียงตัวเดียวนะครับ ก็สามารถทำยอดขาย หกถึงเจ็ด หลักต่อเดือนได้ไม่ยากนะครับ อย่างเช่นครีมซ่อมผนังตัวนี้นะครับ ขายอยู่ที่ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทใช่ไหมครับ สมมุตินะครับว่าถ้าคุณหาลูกค้าได้เพียงแค่วันละ สิบ คนนะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับ ซึ่งถ้านำ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ มาคูณด้วย สิบ คนนะครับ นั่นก็เท่ากับยอดขาย ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ซึ่งถ้านำตัวเลขนี้นะครับมาคูณด้วย สามสิบ วันเนี่ย ก็จะเป็นยอดขายนะครับเกือบถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ จากการที่เราขายได้เพียงแค่ สิบ ออเดอร์ต่อวันเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าคุณนำกำไรที่ได้นะครับมาลงทุนสต็อกของนะครับและเพิ่มงบประมาณในการโฆษณาเนี่ย คุณก็จะได้ยอดขายที่เพิ่มขึ้นต่อเดือนอีกหลายเท่านะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับโมเดลนี้นะครับ ก็คือหลังจากที่คุณนั้นทำไปเรื่อยๆจนชำนาญนะครับ คุณก็สามารถใช้เวลาเพียงวันละไม่กี่นาทีนะครับ เข้ามาดูแลนะครับ เช่นเข้ามาเช็คสต็อกสินค้านะครับ แล้วก็วางแผนนะครับ ว่าจะนำเข้าสินค้ามาเพิ่มเมื่อไหร่นะครับ เช็คโฆษณานะครับว่าผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง และต้องพัฒนาตรงจุดไหนนะครับ และหลังจากที่คุณทำขั้นตอนนี้เนี่ยไปเรื่อยๆจนชำนาญนะครับ คุณก็สามารถหาสินค้าใหม่มาขายได้นะครับ สมมุตินะครับครีมซ่อมผนังตัวนี้เนี่ยขายได้วันละ สิบ ออเดอร์นะครับ ก็เท่ากับยอดเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ คุณก็อาจจะหาสินค้าตัวใหม่เข้ามาขายนะครับ สมมุตินะครับว่าราคาเนี่ยอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ คุณขายได้ สิบ ออเดอร์เนี่ยก็เท่ากับ หกพันเก้าร้อย บาทต่อวันนะครับ เดือนหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ สองแสน บาทนะครับ ซึ่งหลังจากที่คุณจัดการสินค้าตัวนี้ได้จนชำนาญแล้วนะครับ คุณก็หาสินค้ามาเพิ่มอีกตัวนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็อาจจะขายในราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ วันละ สิบ ออเดอร์เนี่ยก็เท่ากับเดือนละ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ คุณก็ทำขั้นตอนนี้เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ กับสินค้าตัวใหม่ๆนะครับ คุณก็จะสามารถเพิ่มยอดขายและกำไรของคุณเนี่ยขึ้นไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ ภายในไม่กี่เดือนเพียงเท่านั้นนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นภาพรวมโมเดลการขายของออนไลน์ที่คอร์สนี้จะใช้นะครับ ผมก็หวังว่าทุกคนนะครับจะเห็นภาพมากขึ้น และเห็นโอกาสการทำเงินจากการขายของออนไลน์ด้วยโมเดลนี้นะครับ